รักออมให้หยอดกระปุกหยอดกระปุกหยอดกระปุกเ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่channel คนนี้ของ Sir นะครับ channel ที่มีไว้เพื่อหวีดโอชิของผมโดยเฉพาะนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเนอะ ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้งานยุ่งจริงๆนะครับ ดูจากหนวดคราวนี้ก็ไม่มีเวลาโกนเลย อ่ะ นะก็ต้อนรับการกลับมานิดนึงนะครับสำหรับ คลิปของ channel คนนี้ของ Sir นะครับ ก็จะเป็นคลิปนี้เนี่ย ถ้าดูปกคลิปก็จะรู้แล้วจะเป็นการรีวิวงานจับมือที่ผ่านมานะครับในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อ่าพฤศจิกายนนะครับ ก็คืองานจับมือรอบกรุงเทพนี่เองนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับว่าเซอร์เนี่ยไปหาใครมาบ้างนะครับ แล้วก็เกมยังไงบ้างไปง้อใครบ้างอย่างที่ทุกคนอาอาจจะเห็นในเพจแล้ว อันนี้ก็จะมาอ่าพูดให้ฟังเป็นคำพูดเลยกันว่าความรู้สึกณตอนนั้นเนี่ยบางทีอ่านแค่ตัวที่พิมพ์มันอาจจะไม่เข้าใจถึง feeling นะตรงนั้น วันนี้ก็เลยจะมา อ่ารีวิวแล้วกันให้ฟังว่า งานจับมือที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับ ก็เริ่มเลยแต่ขอดูโพยนิดนึงเพราะวันนี้ผมก็จำได้ไม่หมดเหมือนกัน ก็งานจับมือวันแรกวันเสาร์นะครับ ผมคือผมไปเช้าทุกวัน เพราะว่าผมต้องไปเฝ้าบุคามิผมทุกวัน ก็คือบุออมนะครับโอเครีวิวใบแรกเลย คือผมอะ ไปหาออมก่อน แบบเดินตอนนั้นคือตอนเช้าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคือบางทีก็มีช่วงแถวว่างบ้าง คนมาบ้างว่างบ้างผมอะเข้าไปตอนที่แบบคนยังไม่มี คือแถวก็ยังว่างอยู่แล้วข้างหลังก็ยังไม่มีใครตอบผมนี่เดินเข้าไปเลย เดินแบบมั่นใจแล้วออมทำอย่างนี้ ผมว่าทำไมเธอจะชี้ทำไม แล้วเอาอย่างนี้แล้วก็ชี้ไปเลนอื่น ผมก็เอาแล้วใจไม่ดีแล้วจะโดนแต่เช้าเลยหรือเปล่า พอเข้าไปปั๊บ ออมทักผมก่อนเลย มาเช้านะ ไม่รู้ที่มาเช้าเนี่ยเพราะจะรีบไปเลนไหนหรือเปล่า ผมก็แบบ เอ้ย อะไรยังไม่ได้ไปไหนเลย คือมาตั้งใจตั้งใจมาเช้าเนี่ยเพื่อมามาอยู่เป็นเพื่อนเธอก่อนเนี่ยกลัวเธอเหงาอะไรอย่างนี้ อ่าเนี่ย ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวรอดูหลังเลนได้เลย ออมก็บอกอ๋อเหรออะไรเสียถ้าใครเป็นโอชิออมจะรู้ว่าสำเนียงจะประมาณไหนนะ ออมก็บอกว่าอ๋อเหรอเนี่ยฮอเนี้ยมันแคบนะ อ่าฮอเนี้ยมันแคบนะ แล้วก็แบบทำอย่างเงี้ยแล้วก็ชี้ที่เลนอื่นอ่ะไปไหนอ่ะรู้หมดแหละ ผมก็บอกว่าเนี่ยอยู่หลังเลนนี่แหละ ตอนเนี้ยไม่เชื่อเราดูได้เลย ก็คือผมว่าอยู่หลังเลนจริงๆ ตลอดสองบุที่ที่ออมจับรอบเช้าอ่ะ นะก็ใบแรกก็ประมาณนี้ ส่วนใบที่สองก็คือบุสองแหละ คือรอบบุสองผมก็เข้าแบบ ต้องบอกงี้ก่อนว่าในการจับมือของออมออมมีทั้งหมดหกบุ รวมรอบพิเศษก็เป็นเจ็ดออมจะเปลี่ยนชุดทุกรอบนะทุกคน ถ้าใครไปจับออมก็จะรู้ อ่ะรีวิวบุสองผมก็เข้าไปปั๊บ บอกว่าเอ๊ะคือเขาเปลี่ยนชุด เออเปลี่ยนชุดเป็นชุด ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นชุดชมพูมั้ย หรือชุดอะไรเนี่ย เพราะว่า มีเยอะจำไม่ได้ ผมก็เข้าไป แม่ชุดชุดสวยนะชุดนี้ ออมบอกอันแน่นอนไปเลนไหนมาบ้างนะสิฮะผมก็บอกฮะยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่หลังเลนตลอดเนี่ยอ่ะผมเจซึ่งก็อยู่หลังเลนจริงๆแล้วผมก็บอกอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวรอดูชุดสามแล้วกันเด็ดกว่านี้แน่นอนผมก็ คาดหวังเลยนะชุดสามมันจะเป็นชุดอะไรนะ ผมก็รอคาดหวัง ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เท่านี้ใบสองอ่ะก็ไม่มีอะไรมาก อ่ะพอหมดบุออมปุ๊บ อันนี้ออมจะเข้าไปพักแล้วอ่ะถึงคิวของเรา ผมก็ได้ไปจับมือน้องนีน่า เพราะว่าน้องนีน่าจะอยู่ที่บุสามนะ น้องนีน่าอยู่บุสาม ว่าเอ้ยไปจับมือของน้องนีน่าก็ปกติอะผมอะเวลาเวลาพิมพ์ไลฟ์ของน้องนีน่าใช่ไหมผมจะพูดคำนี้แบบว่าก็คือว่า คิดถึงน้องนีน่าเท่าโลกเลยผมจะพูดอย่างนี้แล้วน้องนีน่าเวลาในไลฟ์น้องนีน่าก็จะตอบว่าคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงเท่าจักรวาล
คิดถึงน้องนีน่าเท่าโลกเลยคิดถึงพี่เท่าจักรวาลเลยค่ะ <laughs>
อะไรอย่างงี้เออ แล้วพอผมไปจับมือผมก็ไปพูดประโยคเนี้ย แล้วน้องนีน่าก็ตอบเหมือนเดิมก็คือคิดถึงเท่าจักรวาลนะคะผมบอกเฮ้ยจำได้ด้วยเหรอบอกจำได้ คือตอนนั้นอ่ะ น้องนีน่าใส่ชุดหนึ่งศูนย์หกมาเออผมก็บอกว่าเออเนี่ยน้องหนูใส่ชุดหนึ่งศูนย์หกนี่น่ารักมากเลยนะพี่ชอบมากเลยชุดนี้เหมาะกับหนูมาก อะไรประมาณนี้ แล้วผมก็บอกว่า อยากเห็นชุดโอโตนะจังเลย นีน่าก็บอกงั้นพรุ่งนี้พี่ต้องมานะครับบอกผมก็บอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ชุดโอโตนะเหรอบอกใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาหาใหม่นะ แล้วก็แท็กมือกันแล้วก็บ๊ายบายส่งรูปหัวใจกันเท่านี้ของน้องนีน่า อ่ะต่อไป คือตอนแรกอ่ะใจกะกะว่าจะจับน้องนีน่าผมก็คิดว่าใน Under Girl ผมอยากลองไปจับ Under Girl หลายๆคนเพราะว่า คือใจผมอ่ะอย่างคือ member ตัว top หลายคนก็คือแบบคิวแถวยาวใช่ไหม ก็ไปต่อแถวก็รอนานคืออยากไปหาทุกคนแหละแต่ว่า member รอบกรุงเทพ member ที่แบบ top หน่อยจะแถวยาวมากผมก็เลยคิดว่าเอออยากลองไปหา under สักคนหนึ่งอ่ะผมก็ ลองไปหาน้องนิชาเออลูกสาวผมอีกคนหนึ่งแฮชแท็กคุณทานตะวันของเซอร์ ไปหาน้องนิชาปุ๊บอ่ะเห็นคิวแถวไม่ค่อยมีคนก็เข้าไป ผมก็เข้าไปปั๊บพอจับมือสวัสดีครับลูกสาว เนี่ยแล้วก็ น้องนีน่าก็สวัสดีค่ะบอกเนี่ยพี่มาหาครั้งแรกเลยนะ แบบว่า บอกว่าอยากให้กำลังใจเออเนี่ยแล้วบอกว่า ตอนเราเชียงใหม่ก็อยากมาหาแต่ว่าตอนนั้นบัตรมันหมดซะก่อนแล้วบอกว่า เออชุดเนี่ยเอาเพลงออนาเป็นเพลงที่ดีมากเลยเนี่ยแล้วน้องนิชาก็บอกว่าเพลงคุณภาพ บอกใช่เดี๋ยวไว้พี่มีโอกาสพี่จะมาหาใหม่นะน้องนิชาบอกไว้เจอกันอีกนะคะบ๊ายบาย ก็ประมาณนี้ก็คือน้องน้องนิชายัง ยังพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็พูดเก่งเองแหละไม่ต้องรีบเพราะว่ายังมีเวลาอีกเยอะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนิชานะครับก็รอ รอวันที่หนูจะติดเซมนะพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้เสมอ ก็ตอนนี้ก็ ในโซโซเนี่ยก็จับคานิ้งมาแล้วนับนิชามาแล้วอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะไปได้จับปิงหรือเปล่า นะครับอันนี้คือยังอยู่ในวันเสาร์อยู่นะแล้วก็มาที่ใบสุดท้ายของวันเสาร์ รอบสุดท้ายบุสุดท้ายของวันเสาร์ คือผมอ่ะต้องคอยวนรถตลอดใช่ไหมเพราะจับในจอดรถที่ไบเทคมันเสียค่าจอดแต่ว่าถ้ามันจะจอดฟรีสามชั่วโมงก็คอยวนรถตลอดก็ทำให้บุสามเนี่ยผมมาหาออมช้า เออผมก็เข้าไปปุ๊บออมก็ถามทำไมเธอมาทำไมรอบนี้เธอมาช้าไปไหนไปเลนไหนมาละสิ ผมก็บอกเดี๋ยวก่อนเลนเธอฉันไปวนรถมาเออ อย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบฉันไปคือ ฉันไปเลนเธอฉันเพิ่งมาต่อเพราะผมมาตอนที่ ตอนที่เลนมันเพิ่งเปิดไปไม่นานเออคือเลนก็เพิ่งเปิดอะในรอบสุดท้ายของวันนั้นก็เข้าไปปั๊บ เออบอกเอ้ยเลนมันเพิ่งเปิดเธอ ยังไม่ได้ไปแบบรอบนี้ฉันเพิ่งมาต่อฉันไม่ได้ไปไหนเลยฉันไปกินข้าวมาอะไรประมาณนี้ แล้วออมก็บอกอ๋อเหรอเออ แล้วผมก็บอกเออใช่ถูกแล้ว <laughs> แต่ผมไม่ได้สำเร็จแต่มาบอกใช่เออประมาณนี้แต่ก็บอกว่าชุดสวยคือชุดนั้นสวยจริงทุกคน ชุดรอบเป็นชุดเมดโอ้โห น่ารักผมบอกเลย น่ารักจริงๆ ใครพลาดรอบนั้นนะคือโคตรพลาด นะผมยังอยากให้แบบ มา two shot เลยอ๋อบอกว่าเออสมกับการรอคอยบอกว่าแน่นอนบอกเธอแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอส่งนะบอกโอเคไว้เจอกันอะไรอย่างนี้ก็ รอบวันเสาร์ก็มีประมาณนี้จากนั้นก็รอส่ง ก็ในวันเสาร์ไม่มีพอส่งฮอเจ็ดฮอหนึ่งศูนย์เจ็ดปุ๊บก็โอเคแยกย้ายกลับบ้าน ครับก็ประมาณนี้ในรอบวันเสาร์อ่ะต่อมา ก็เป็นรอบวันอาทิตย์ รอบวันอาทิตย์เนี่ยผมจะขอคือผมไปหาออมก่อนแหละในบุแรกแต่ว่าผมเดี๋ยวค่อยเล่าพอวันอาทิตย์ผมได้วาร์ปไปฮอหนึ่งศูนย์หกมาแป๊บหนึ่ง ก็คือไปหาเนย ไปหาเนยโดยที่แบบผมจะมีน้องน้องสาวผมนะครับก็คือคนในบ้านเนยนี่แหละ ก็นำผมไปหาก่อนบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหาเนยแบบ เซิร์ฟพี่แต่ว่าเดี๋ยวมีคนมาง้ออ่ะผมก็รอเข้าไป พอถึงคิวผมปั๊บผมชูนิ้วก้อยมาแต่ไกลเลย แล้วก็พอถึงมันปั๊บบอกเนยพี่ก่อนที่จะจะจับมืออ่ะเนยแบบหันหลังใส่ก่อนแบบเอียงเงี้ยแล้วก็มอง แล้วผมก็เนยพี่มาง้อแล้วก็จับมือ แล้วเนยก็บอกว่าแหมมาถูกฮอด้วยเหรอคะ ผมก็บอกมาถูกฮอที่เนี่ยน้องสาวสุดที่รักพี่อยู่ฮอเนี้ย เนยก็บอกอ๋อเหรอ เดี๋ยวก็ไปฮอนู้นแหละโซนนี้ผมก็แบบเลิกลักเลยคือแบบ อ่ะไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้ก็แบบพูดอะไรไม่ถูก เนี่ยแล้วเนยก็บอกเนี่ยยังไม่ทันไรก็เสียอาการซะแล้ว แต่แบบแต่ว่าตอนนั้นผมก็จับมือแล้วก็เกี่ยวก้อยแบบมาก็มาง้อนะ แล้วผมก็บอกว่าคือแบบบัตรผมเข้าไปไม่กี่ใบใช่ไหมผมก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาหาใหม่นะ เนยก็บอกว่าหลังจากกลับไปฮอนู้นสินะแล้วแบบผมก็เออ คือเดี๋ยวคือรอบนี้ไปหาน้อยจริงเพราะแถวเนยคนเยอะมากทุกคน แล้วแบบผมต้องคอยอยู่เฝ้าที่ฮอนู้นอ่ะ เดี๋ยวยังไงคอยคอยแจกของเออคอยแจกของอยู่หลังเลนออมก็เลยทำให้แบบไม่มีเวลามาต่อแถวไว้ไว้รอบไหนของ บี เอ็น เค เดี๋ยวค่อยค่อยมาหาใหม่นะอะไรประมาณนี้อ่ะโอเคก็หลังจากไปง้อเนยมาก็ประมาณนั้นก็ไม่รู้หายงอนหรือยังนะ ก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับ โอเค ต่อมาก็คือมาหาออมอีกรอบนึง นะครับไม่ใช่อีกรอบนึงก็คือรอบเช้าของวันนั้นแหละ คือแบบนั้นเอ้ย เหมือนรอบนี้จะเป็นชุดชมพูหรือเปล่าเอ้ยผมจำไม่ได้อะเรื่อง detail ผมว่าผมจะจำชุดที่เด็ดๆอย่างพวกชุด maid ชุดอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ชุดแดงรอบสุดท้ายอันนี้จำได้แม่นเลย นะครับก็ประมาณนี้เรื่องชุดจะไปสนใจแล้วกันเอาแบบว่าผมมาหาออม ซึ่งออมก็สวยทุกชุดแหละ อ่าผมก็ชมอีกเอ้ยเนี่ยชุดสวยนะเธอแบบแซ่บนะ แต่เช้าเลยนะเนี่ยตื่นหรือยังกันแบบว่าอะไรประมาณนั้นแล้วออมก็บอกว่าแน่นอนสวยแน่นอนฉันเช้านี้ฉันไปงาน meeting ผมว่า งาน meeting ไหน งาน carnival เหรออะไรประมาณนี้เออแล้วผมก็บอก เขาบอกว่าบอกว่างานเช้าขนาดนี้ตื่นแล้วเหรอแบบตอนนั้นคือตาก็แบบตาออมแบบเลยๆนิดนึงเออคืองานมันยังเช้าอยู่ แต่ออมบอกว่ายังเลยเธอดูตาฉันสิโรยมากแม่ แล้วเธอล่ะไปเลนไหนมาหรือยังสิ คือตอนนั้นคือที่ผมบอกคือผมไปหาออมก่อนแต่ว่าเนยค่อยไปหาหลังจากนั้นผมก็เลยบอกว่าเนี่ยฉันมาหาเธอคนแรกนี่แหละเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ก็คือบุนั่นเดี๋ยวมาใหม่ออมก็บอกโอเคอะไรประมาณนั้น อ่าต่อไปก็จะเป็นบุสองอันเนี้ยเป็นการ tag team ระหว่างผมกับพี่ก้อง เออ เออผมกับพี่ก้องจากหรือว่าคนที่รู้จักก็คือคุณรอยยิ้ม จากเพจ เค บี เอส หรือว่า สี่สิบแปด แล้วก็เพจ ซี เอ็น เอ็กซ์ สี่สิบแปด นะครับ tag team กันว่าเนี่ยคือเราอ่ะไม่เคยเห็น เห็นออมวิ่งเลยอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนออมก็เคยบอกว่าออมวิ่งไม่เป็นผมก็แบบ พี่จะแกล้งออมหน่อยไหมเพราะออมมาแกล้งผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไปดิกล้องบอกว่าไปดิจัดไป พอเข้าไปปุ๊บอ้าวพี่คุณรอยยิ้มเขาก็ไป ชมบอกว่าอยากอยากขอวิ่งสามครั้งขอวิ่งสามครั้งขอวิ่งสามครั้ง แล้วเขาก็คุยกันในผมก็ผมอันนี้ผมได้ยินแค่ตอนนี้ไม่รู้เขาคุยอะไรกันต่อแล้วตอนนั้นออมก็ยังไม่วิ่ง อ่าพอถึงคิวผม ผมก็จับมือปุ๊บบอกเมื่อกี้พี่ขอวิ่งเหรอ ไหนขอบ้างสิออมก็บอกเนี่ยทำไม่เป็นเนี่ยมันทำออกมาไม่ดีหรอกอะไรแบบนี้ผมก็บอกแหม ลองดูนะคนเราคนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอ แล้วแบบพอออมก็แบบลังเลสักนิดนึงแล้วก็แบบวิ่งให้ดูแต่ผมไม่บอกหรอกทำไงมันเป็น moment ที่แบบว่า rare มากทุกคน rare มากหลายคนไม่เคยเห็น rare มากณจุดนั้นก็จะมีผมกับคุณรอยยิ้มอ่ะที่ที่เห็นก็แบบว่าโอ้ย ดีใจได้แกงได้แกล้งเจ๊อ่ะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็แบบดีดีทุกคน ดีมากเป็นการวิ่งที่ตาตึงที่สุด แน่นอน อ่ะต่อมาพอจับมือออมเสร็จปุ๊บอ่ะก็หมดรอบเช้า ต่อไปก็ไปจับมือน้องนีน่าซึ่งเป็นอะไรที่แบบ แบบบุพเพอะทุกคนบุพเพคือแบบพอถึงคิวผมปุ๊บ น้องนีน่าวันนั้นใส่ชุดโอโตนะอย่างที่เคยบอกไปเมื่อวานเมื่อวันเสาร์ ก็พอจับปั๊บ น้องนีน่าแล้วเพลงแบบเพลงในงานมันจะเปิดเพลงคอว่าแบบเพลงโอโตนะก็ขึ้นพอดี ผมก็บอกเนี่ยเหมาะอะไรขนาดนี้พอมาจับมือคุณ center เพลงนี้แบบเพลงก็ขึ้นมาเลย แบบว่า แบบผมก็น้องจะใช่เลยเพลงคุณภาพผมบอกเนี่ยชุดสวยนะแต่คนใส่อ่ะสวยกว่าแบบไปยอนิดนึงเออ แล้วก็บอกว่าเนี่ยรอบเชียงใหม่อ่ะรอบนี้พี่อาจจะมาน้อยเพราะว่า พี่กั๊กแบบไปรอบเชียงใหม่เยอะเออเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบเชียงใหม่มาหาแบบเยอะๆเลย พี่จองที่พักอะไรไปหมดแล้วบอกว่าไว้เจอกันนะคะที่รอบเชียงใหม่น้องก็บอกว่าไว้เจอกันนะคะแล้วก็แท็กปืนบ๊ายบาย ประมาณนี้ อ่าต่อมาจะมือบอออมบุห้าก็คือเป็นบุสุดท้ายก่อนรอบพิเศษ ผมก็แบบกะไปแกงอ่ะคือแบบเขาวิ่งให้ผมรอบที่แล้วใช่ไหมผมก็เข้าไปหาออมแล้วก็วิ่งแบบ แบบนี้ เงี้ยเงี้ยประมาณนี้ก่อนเข้าเรียน แล้วบอกว่าเนี่ยเธอวิ่งกันต้องประมาณนี้แบบ มีจริตนิดนึงอะไรประมาณนี้เออ แล้วออมก็บอกเนี่ยฉันไปไปฝึกวิ่งจนขนตาหลุดหมดแล้วเนี่ยต้องมาต้องมานี่ใหม่แล้ว เออผมก็บอกว่าน่าสงสารนะเนี่ย อะไรแบบนี้ฉันฉันแล้วผมก็คุยแบบว่าเห็นออมอ่ะ เปลี่ยนชุดบ่อย แล้วเหมือนในไลฟ์ผมเคยออมออมบอกว่าเคยหมดค่าชุดไปเป็นหมื่น แบบว่าหลักหลักหลายพันอ่ะผมก็บอกว่าเป็นหมื่นแน่ๆเลยผมบอกเนี่ยพอรู้แล้วเราจากชุดที่เธอใส่อ่ะ น่าจะหมดไปเป็นหมื่นทำไมถึงหมดไปเป็นหมื่น แล้วก็บอกแล้วหลังจากนั้นออมก็ spoil ว่าแบบเออชุดรอบพิเศษเนี่ยเป็นชุดแดงนะจ๊ะอะไรประมาณนี้ผมบอกเดี๋ยวรอชมเดี๋ยวรอชมรอบสุดท้าย อ่ะต่อไปก็ไปแบบรอบพิเศษอย่างที่บอกผมบอกในเพจโอเครอบพิเศษผมจะไม่ spoil เพราะว่าเป็นการไปคุยกันแบบส่วนตัวนิดนึง เออแต่ว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละเออเรื่องที่ดีแล้วก็ไปให้กำลังใจกันอะไรนิดหน่อยก็ไม่ spoil กันว่ารอบพิเศษคุยอะไรกันนะครับพอจะจับมือเสร็จปุ๊บหาพวกเราก็ไปถ่ายรูปรวมบ้านรวมอะไรกัน แล้วก็ หลังจากเสร็จงานจับมือ ประมาณเกือบเกือบสามทุ่มเนี่ยก็มีการรอส่งกันก็เหมือนกับเปิดมินิคอนเล็กๆนะครับคล้ายๆกับรอบที่เชียงใหม่อ่ะรอบเชียงใหม่ร้องกันไม่กี่เพลงแต่รอบนี้แบบร้องกันหลายเพลงก็มีทั้ง อ่าโอโตนะเออคือพูดถึงโอโตนะนิดนึงตอนตอนรอส่งรอบสุดท้ายจะมีการเหมือนถ่าย เอ็ม วี อ่ะทุกคน เหมือนโอเขาเรียก เอ็ม วี หรือ โอ พี วี นี่แหละสักอย่างหนึ่งก็คือแบบ member ก็จะมาร่วมกันร้องเพลงโอโตนะแล้วก็จะมีตากล้องมาถ่าย เหมือนจะทำแบบเหมือน เอ็ม วี ประจำเพลงนี้เลยก็ได้นะรอรอชมของ Official นะครับดีมากดีมาก แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการแบบร้องเพลงกัน เพลงหนึ่งศูนย์หกเพลง อ่าโอเนไกวาเลนตินนะครับแล้วก็เพลงเมลอนจูสอ่ะก็ประมาณนี้ร้องกันน่าจะสี่เพลงถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ คือแบบพอร้องกันเมมก็เต้นกันทั้งทั้งชุดนั่นแหละโอ้โหคือแบบเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากและเป็นการรอส่งที่มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ อย่าลืมผมอย่างพวกเราเลยก็ไม่ลืมที่จะแบบเอ้ยเป็นกำลังใจให้ให้ staff เพราะว่า เพราะว่า staff เนี่ย ก็มากันเท่าเดิมผมก็คุยกับพี่หัวหน้า staff แหละว่าเอ้ยรอบนี้มากันมีกันมากี่คนบอกว่า ก็มีกันเท่าเดิมนะครับก็ขนกันมาหมดเนี่ยก็คือ staff เซเว่นของเราเนี่ย เออก็เป็นกำลังใจให้พี่ staff นะครับก็ สรุปงานจับมือครั้งนี้ก็มีความสุขนะครับ อันนี้ผมเล่าเฉพาะ part ของ ซี จี เอ็ม ก่อนนะ แล้วก็มี บี เอ็น เค ที่เป็นง้อเหนือแล้วหลังจากนั้นก็ไปฮอหนึ่งศูนย์หกก็คือโอเคมีงานประกาศว่ามีเพลงอัลบั้มสามของ บี เอ็น เค ก็ตามนั้นนะกันวอลตาพีเพิลก็ยินดีกับเมมที่ติดจากงานจังเก้นด้วยนะครับ ก็สรุปงานครั้งนี้นะครับ งานจับมือรอบกรุงเทพ ก็ถ้าเป็นของ บี เอ็น เค ก็จะเป็นของ Heavy Rotation แล้วก็ของ ซี จี เอ็ม ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์หกรวมกับ Melon Juice ก็เป็นงานที่มีความสุขมากๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะช่วงนี้งานเยอะเหลือเกิน แต่ว่าเชียงใหม่เจอกันแน่นอนครับ งานจับมือของ Melon Juice ในวันที่ สิบหก มกราคม ไว้เจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ